สำหรับยุคผมที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่นิยม Import ขอให้คนในกระทรวงได้เติบโตในกระทรวง
ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
สเปคของปลัดกระทรวงแรงงานคนต่อไปท่านบอกว่าข้อที่สองจะไม่มีการซื้อขายตำแหน่งแต่ วันนี้มีการเกษียณเยอะนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่นะครับถ้ามีสเปคจะข้ามห้วยข้ามฟากหรือว่าจะอยู่ที่นี่ขึ้นไปก็จะเป็นขวัญกำลังใจของชาวกระทรวงครับ
ผมขอยืนยันนะครับ ก็ต้องย้อนนะครับ ตอนที่ผมอยู่การท่องเที่ยวและกีฬา ก็มีเคสอย่างนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้ว ก็ปลัด กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเกษียณ ก็มีอย่างที่ท่านถามนะครับอาจจะมีอยากคนนู้นก็อยากจะมาคนนี้ก็อยากจะมาผมตอบชัดเจนครับ ผ่านไปทางท่านรองนายก ซึ่งเป็น หัวหน้าพรรคของเรานะครับว่าผมขอเถอะครับ ผมไม่นิยม Import ขอให้คนในกระทรวงได้เติบโตในกระทรวง เพราะฉะนั้นนี่คือขวัญกำลังใจของกระทรวงนะครับถ้าคนในกระทรวงได้เติบโตในกระทรวงนี้อย่างน้อยที่สุดก็ได้เรียนรู้มันไม่ใช่ได้ไม่ใช่ว่าท่านปลัดชอบนะครับท่านปลัดชอบอาจจะข้ามมาจากกระทรวงอื่น นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยสำหรับยุคผมที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมขอเอาคนในกระทรวงขึ้นมาผมอยากจะเห็นข้าราชการในกระทรวงนี้ ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ นะครับในเรื่องของแรงงานในกฎระเบียบพรบต่างๆของกระทรวงแรงงานเนี่ยให้เขาได้ปฏิบัติต่อไปอย่างท่านปลัดชอบเนี่ยมาถึงก็ต้องเหมือนผมครับเริ่มนับหนึ่งผมก็คงจะต้องนับไปอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปีถึงจะพอรู้เรื่องแต่พอจะรู้เรื่องเนี้ยอย่างท่านปลัดชอบมาสองปีพอรู้เรื่องครบปีอ้าวทำงานได้ปีเดียวผมไปก่อนแล้วเพราะผมเกษียณมันก็ไม่มันก็ มันก็ผมคิดพูดตรงนะเราก็ไม่อยากเห็นวังวนอย่างนั้นแต่ถ้าเอาคนในกระทรวงเข้ามาเลยเขาไม่ต้องนับหนึ่ง เขาไม่ต้องนับที่หนึ่งปีครับเขานับหนึ่งตั้งแต่วันที่ได้รับการโปรดเกล้าเพราะฉะนั้นไม่มีนโยบายครับขอตอบชัดเจนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ YouTube ป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน